ไม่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 ได้ไปนี่นะไม่ไม่ไม่ได้จับใบดำใบแดงนะเพราะว่าเขาไปคัดเลือกนั่นแหละเออไปคัดเลือกตอนแรกคือเขาไปลุ้น
ก็คือไปรายงานตัวเออ เออ
เพราะว่าน้องน้องแบงค์เนี่ยผ่อนผันมาแล้วสี่ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดมาไปครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปตั้งใจจับไปจับใบดำใบแดงแต่ดู
อืม
มีเขาเรียกว่า
อ่าปัญหาสุขภาพ
ปัญหาสุขภาพ
อ่า
ได้ได้นำด้วยฟิล์มภาพพร้อมเอ็กซเรย์ต่างๆเนี่ยนะครับไปให้กับเจ้าหน้าที่ในการตรวจดูว่าเอ๊ะน้องเนี่ยยังสามารถรับเกณฑ์ทหารได้หรือเปล่าหรือยังไงสุดอ่า
ค่ะ เออเป็นทหารได้ไหมสุขภาพแข็งแรงดีหรือเปล่า
ถูกต้องสุดท้ายแล้วเนี่ยแพทย์ประจำหน่วยก็บอกว่าอาการของน้องเนี่ย มีเรื่องของบริ
มีโรคกระดูกสันหลังคด
อ่าบริเวณกระดูกสันหลังบริเวณศีรษะด้วย
ใช่ แล้วก็ต้องผ่าตัดกะโหลกนะคะ
อืม อ่า
อ่า เพื่อให้แพทย์ตรวจ
ยังอยู่ในขั้นตอนการรักษานั่นเอง
เออเออ
เออฉะนั้นก็เลยให้น้องเนี่ยได้เขาเรียกว่าให้ได้ไปพักก่อน
อืม พักก่อนนะลูกนะ
เออให้ไปพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นใบดำกันแดงใบแดงกันใหม่หากว่าอาการป่วยของเขาเนี่ย
ดีขึ้น
หายแล้วเอออ่ะนี่เขาบอกว่าแบงค์ต่อยกับเจ้าขุน
อ๋อ Ten Fight Ten อ่า
Ten Fight Ten Ten Fight Ten
ใช่ใช่ใช่แบงค์เคยต่อยอะนะคะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้แบงค์กระดูกสันหลังคดอยู่
เออ
เออ
ก็เป็นเรื่องของอาการป่วยเออนะ
เออ